เมื่อปริมาณ อี อี ลดลงนะคะ ก็จะช่วยให้อาการข้างเคียงจากยาคุม เช่นอาการเวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน คัดตึงเต้านมนั้นดีขึ้น
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ แพ้ยาคุม เมายาคุม อาการแบบนี้มันมีจริงๆหรือเปล่า แล้วเราจะทำยังไงให้ชนะอาการต่างๆเหล่านี้ วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ จริงๆ แล้วอาการคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะที่สาวๆ หลายๆ คนเป็นอยู่จากการกินยาคุมกำเนิด ซึ่งอาการต่างๆ เหล่านี้จริงๆ แล้วไม่ได้เป็นอาการแพ้ยาคุมนะคะ แต่เป็นอาการที่เกิดจากผลข้างเคียงจากยาคุม อาการจากผลข้างเคียงของยาคุมนะคะ ก็มีได้หลายอย่างค่ะ แต่ละคนก็อาจจะมีอาการที่แตกต่างกันออกไป เช่น มีเลือดออกกระปิดกระปอย คลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะ คัดตึงเต้านม น้ำหนักขึ้น อารมณ์แปรปรวน ความต้องการทางเพศลดลงหรือเพิ่มขึ้น มีอาการตกขาว หรือแม้กระทั่งไปถึงมีอาการสายตาเปลี่ยนแปลง และสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็มาจากปริมาณของฮอร์โมนที่อยู่ในยาคุม และฮอร์โมนหลักที่ทำให้เกิดอาการข้างเคียงของยาคุมก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ สาวๆ หลายๆ คนที่รับประทานยาคุมนะคะ โดยเฉพาะยาคุมชนิดฮอร์โมนรวม ซึ่งจะประกอบไปด้วยฮอร์โมนโปรเจสติน และฮอร์โมนเอสโตรเจน หากรับประทานยาคุมชนิดที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงเกินไป ก็จะทำให้มีอาการข้างเคียงต่างๆ ดังที่กล่าวมาได้ จุดสังเกตนะคะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เรารับประทานมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ดูที่แผงของยาคุมค่ะ ตัวเอสโตรเจนนะคะ ที่แผงยาคุมจะเขียนแทนด้วยตัวหนังสือ อี อี ค่ะ เพราะฉะนั้นสาวๆ คนไหนที่รับประทานยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมที่มีปริมาณ อี อี หรือเอสโตรเจนสูงอยู่ แม่จ๋ามี trick ดีๆมาฝากนะคะ ทำยังไงให้ลดอาการข้างเคียงจากยาคุมนะคะ โดยปกติแล้วการรับประทานยาคุมกำเนิด หากไม่เคยรับประทานเลย ร่างกายนะคะกำลังปรับตัว ต้องให้เวลากับร่างกายในการปรับตัวเพื่อรับฮอร์โมนจากยาคุมค่ะ หากรับประทานแล้วมีอาการเวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน ลองรับประทานประมาณ สาม เดือน ร่างกายจะค่อยๆปรับตัวในการรับฮอร์โมน แต่หากว่ารับประทานไปประมาณ สาม เดือนแล้ว อาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวต่างๆเหล่านั้นยังไม่ดีขึ้น แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนยาค่ะ โดยเปลี่ยนมารับประทานยาคุมชนิดที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงค่ะ เช่นนะคะ ถ้าหากว่าใครจากเดิมนะคะ เคยรับประทานยาคุมที่มีปริมาณ อี อี สามสิบห้า ไมโครกรัม แต่ยังมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน คัดตึงเต้านม อาจจะลองเปลี่ยนมาเป็นยาคุมที่มีฮอร์โมน อี อี ต่ำลงนะคะ โดยปริมาณ อี อี ในยาคุมนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบ ไมโครกรัม ยี่สิบห้า ไมโครกรัม สามสิบ ไมโครกรัม จนไปถึง สามสิบห้า ไมโครกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่รับประทานยาคุมที่มี อี อี ปริมาณสูงอยู่นะคะ เช่นรับประทานยาคุมที่มีปริมาณ อี อี สามสิบห้า ไมโครกรัม แล้วยังมีอาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน คัดตึงเต้านมอยู่นะคะ เมื่อทดลองรับประทานไปประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้ว อาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน คัดตึงเต้านมยังไม่ดีขึ้น ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นรับประทานยาคุมชนิดที่มีปริมาณ อี อี ลดลงจาก สามสิบห้า ไมโครกรัม เป็น สามสิบ ไมโครกรัมดูนะคะ เมื่อปริมาณ อี อี ลดลงนะคะ ก็จะช่วยให้อาการข้างเคียงจากยาคุม เช่นอาการเวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน คัดตึงเต้านมนั้นดีขึ้น แต่ยายังมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเหมือนเดิมค่ะ ผู้หญิงแต่ละคนนะคะ ร่างกายมีความเซนซิทีฟต่อปริมาณฮอร์โมนในยาคุมที่ไม่เท่ากัน โดยเฉพาะยาคุมที่มีปริมาณฮอร์โมนสูงๆนะคะ ยาคุมฮอร์โมนต่ำก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ หรือถ้าหากว่าใครลองลดปริมาณฮอร์โมนในยาคุมดูแล้ว ปรับเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวค่ะ แต่ถ้าหากว่าลองรับประทานยาคุมทั้งสองชนิดแล้ว ทั้งฮอร์โมนเดี่ยว ฮอร์โมนรวมแล้ว ปรับขนาดของฮอร์โมนก็แล้ว อาการข้างเคียงยังไม่ดีขึ้นนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อหาวิธีการคุมกำเนิดวิธีอื่นๆที่เหมาะกับเราต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับการคุมกำเนิด น้องสาวหรือประจำเดือน inbox มาพูดคุยกันค่ะ